สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกะยายนีวันนี้สิพามากินซุปมะเขือเสือใส่ปลาทูด้วยจ้ะเด้อแล้วมีต้มซุปจ้ะต้มซุปต้มซุปไก่สดน้ำอุ้ยมีแห้งเงาๆนี่จ้ะผักดองจ้ะผักส้มผักดองซื้อมาจ้ะจากพุ่มพวงจ้ะแล้วก็ผักล้อมรอบด้วยผักผักตำนินลวกแล้วก็ผักดอกแค อย่างสำคัญสะเดาจ้ะสะเดาสะเดานี่จ้ะ อ้าวมากินอะไร มากินเลยจ้ะ อืมน้ำลายไหลสวยเลยมื้อนี้ ฝนที่ตกตากผ้ามาตรงเลยจ้ะ อืม อืม ครับ อืม อืม อืมอืม อืมอืม สะระแหน่จะเด้อเนี่ยซุปมะเขือสะระแหน่ อืมมา ครับ อืม ข้าวเหนียวไม่นงงามงามขาวสวยเลย อืม ผักตำนินเนี่ยจะเด้อเนี่ยผักตำนินลวกอย่าเด้อแซ่บ อืม ดอกแค โอ้ยมาจะเด้อแซ่บ ผักกระเดา <laughs> ขมอำลำ สมาคมคนตาบอดมาฝากจากข้างนอกแซ่บ ตรงเลยจ้ะ อืมแซ่บ น้ำเต้า มะเขือ ขั่วพริกหอมกระเทียม เข้ากันดีดีมะเขือหวานหวานเขืออ่อนอืม อืม อืม ต้มผักพุ่มพวง ต้นหอมกำลังเปรี้ยวเลย โอ้ย ครับ ได้มะเขือตอนโคลกะเลนี่จ้ะตรงไว้จ้ะ แซ่บ ผักกับเน้นด้วย อ่อนอ่อน ดอกแคร แซ่บ นี่ ใบบัวบก อืม ต่างจังหวัดเรานะคะเราเอ็นอ่อนอ่อน อืม ม้วน ต้อยเข้าไปซุปมะเขือ อืมตรงแล้วจ้ะ อืม แซ่บ เหนียวห้อน หนึ่งได้ไหม แซ่บ ซุปมะเขือ อืม ผัก แซ่บจะเด้อกินกันเด้อ เนาะ มะเขือ ไม่ต้องแดกมากโคลกกะหรี่หวานหวานมะเขือ อืม น้ำปลาแดกนัวๆต้มกับปลา กับปลาทู อืม แซ่บ น้ำซุปมาเด้อเด้อเด้อ อืม โอ้ยมีแหง น้ำซุปมันฝรั่ง ต้มน้ำซุปสุดน้ำ อืม อืม มีแห้ง ผู้เฒ่าเนาะ กินกับข้าวอย่างนั้นน้ำสดสด อืม นี่จ้ะตรงเลยจ้ะ ผักกระเดา นะ ต้มแล้วกันผักกระเดาขมนะจ๊ะต้มแล้วก็มาแช่น้ำหายขมด้วยอืม อืม เป็นยา เป็นยาทาอย่างดีเลย อืม แซ่บนะ อืม ส้มผัก มักบัว กำลังเปรี้ยวเลย บ่เห็นจะเดินนี่ตื้อเอานี่จ้ะแซ่บอยู่พุ่มพวงอ่ะ อืม โอ้ย มีแห้งเงาๆ เนี่ย ผักสะระแหน่ใส่หลาย นะบักเกลือไม่ต้องตำให้แหลกด้วยจ้ะเด้อตำบุ๊บบุ๊บบุ๊บเอาตรงไว้จ้ะ อืม อืมอืม แซ่บ มาจ้ะเด้อมากินกันนี่เด้ออืม ปักปัง อืมอืม อืม อืม อ่อนๆ แซ่บ ผู้เฒ่า แซ่บดี รุ่นรุ่นแซ่บ แต่เด้อเนี่ย โอ้ยปุ่นนะ นะมะเขือ สะระแหน่ เฮ็ดเองแซ่บเองกินเองก็จะเด้อยายนีสูตรบ้านๆอืม กับข้าวบ่ค่อยซื้อกินหรอกจ้ะ เฮ็ดกินเอง นี่มนุษย์แม่บ้าน อืม เดาอืมผักลวก ไปกินคนเดียวเลยจ้ะเด้อ ในบ้านผมไม่ให้กินอาหารอีสานนี่จ้ะตรงก็จ้ะ นี่เป็นคนลาว <laughs> อยากกินอาหารลาวๆ อืม น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปจ้ะจ้ะไก่ ไก่แล้วก่อนชอบน้ำ ชอบน้ำกับมันฝรั่งเนี่ยเนี่ยตรงไว้จ้ะ อืม อืม แซ่บ ตรงไว้จ้ะ อืม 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 ไปบ้านนอก ไปบบบก แบบบ้านนอกมี รากอ่อนๆ เด้อ แต่คืออย่างบอก ตากผ้าหลายมันได้ซ่า ขอจะคลิปหน่อยเนาะ <laughs> ฝนจะตก ข้าวเหนียว ขาวขาวฮ้อนๆหนึ่ง ไปเฝ้าเอาเมื่อกี้เนี่ย แซ่บ หอมดองใส่กระหล่ำน้ำเด้อ พุ่มพวง อืม เข้ากันดี ซุปมะเขือ อ่อนอ่อน อืม ทำมาขนาดเลย ดอกแค อ่อนๆลวก มีแห้งท้องยาวๆต้มสุก อืมมะเขือเทศจ้ะ โอ้ย มาจ้ะเด้อ มากินกันยายนี่เด้อ เผ็ดเด้ขัวพริกหอมกระเทียม ยำบักหลายเลยกระเทียมพริกนะพริก ตรงเลยจ้ะ อืม ไปงามงาม ผักนอก เอิ้นผักนอกเอิ้นใบบัวบก อย่างมันนอกกินดีม เอิ้นใบขาวเอิ้นใบอ่อน แม่ค้าเราเอ็ดเอามาขายอืม แซ่บ ผักหลายอย่าง จะกินผักหยังอืม ข้าวโพดก็อ่อนๆ มาจะเด้อมากินกันเด้อ โอ้ยคุณน่ะคนเหนียวสิเบิดกล่องเลย <laughs> แซ่บ อืมอืม มา อืม คือยังบ่ออกเด้อ ตู้เขือ ต้มสุก ผักดองอืม เข้ากันคักเลย อืม อืม โอ้ย โอ้ย อิ่มเลยจ้ะ ข้าวเหนียวเกือบเบิดกล่องเลยเบ้อ กินคักกินแน่ เอ้จ้ะเด้อจังใดกะ กันนี่กะ มักกันนี่ กินคลิป ซุปมะเขือใส่ปลาทูคั่วพริกหอมกระเทียมแล้วก็ต้มซุปไก่น่องไก่ใส่ แซ่บจ้ะผักดองด้วยจ้ะเด้อข้าวเหนียวกล่องหนึ่งกะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง นะคะติ๊งติ๊งเพื่อมีจะนี่มีอย่างได้แจ้งเตือนด้วยจ้ะเด้อกะอีกนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยจ้ะมีอย่างคอมเมนต์ด้านล่างให้ยี่ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะสุดยอด